สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามติวารีครับ
ผมธนรัตน์คันทักครับ
เรามาพบกันในเรื่องราวของไฟฟ้าสถิตเช่นเดิมแต่เป็นหัวข้อหลักการทำงานของตัวเก็บประจุครับเนี่ย
ครับ
หลักการทำงานของตัวเก็บประจุนะครับ เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้ครับเนี่ย จุดประสงค์ก็คืออธิบายนะครับส่วนประกอบของตัวเก็บประจุนะครับนะฮะ เรามาดูคำว่าตัวเก็บประจุคืออะไรก็คือภาษาอังกฤษเราเรียก capacitor นะครับนะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งทำหน้าที่เก็บสะสมและคายประจุนะครับ เก็บสะสมและคายประจุไฟฟ้าสามารถนำไปประยุกต์ใช้หลากหลายด้านเช่นเป็นแหล่งสำรองพลังงานไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ และแสงแฟลชสำหรับกล้องถ่ายรูปนะครับจอสัมผัสของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างของตัวเก็บประจุชนิดต่างๆนะครับนะดังรูปนี้นะครับอันนี้คือรูปแต่ว่าถ้าดูแค่รูปนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้
ครับ
คุณครูธนรัตน์มีตัวจริงนะครับของอุปกรณ์แต่ละชนิดและรวมทั้งบอกชนิดให้ด้วยนะครับลองมาดูครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือชนิดแรกเป็นตัวเก็บประจุชนิดไหนครับ
ครับ ตัวนี้ชนิดแรกนะครับเป็นตัวเก็บประจุนะครับแบบค่าคงที่นะครับชนิดไมก้าครับตัวนี้
ไมก้านะฮะอีกด้านหนึ่งเขาเขียนตัวอะไรไหมด้วยใช่ไหมกำกับไว้เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้มีโอกาสได้สัมผัสอุปกรณ์ก็คือลองอ่านนะฮะตัวอักษรดูนะครับนะฮะโอเคครับต่อครับ
ใช่ครับ มีครับ ครับ ครับ
ชนิดที่สอง
ถัดมาก็ยังเป็นตัวเก็บประจุชนิดแบบค่าคงตัวนะครับแต่ตัวนี้นะครับ
ค่าของตัว ส่วนใหญ่จะเป็นคงตัวนะครับนะฮะแต่มีชนิดโครงสร้างโครงสร้างของตัววัสดุอุปกรณ์นะครับ
ครับ
เขาระบุว่าเป็นชนิดอะไรครับตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นชนิดแทนทาลัมอิเล็กโทรไลต์ครับ
แทนทาลัมอิเล็กโทรไลต์นะครับโอเคนะครับนะ
ครับ โอเคครับถัดมานะครับก็ยังคงเป็นตัวเก็บประจุแบบชนิดคงตัวนะครับ
คงตัวค่าของตัวนะครับ
ครับ ตัวนี้นะครับ
ระบุว่าเป็นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นชนิดกระดาษครับผม
กระดาษนะก็คือใช้กระดาษทำไว้นะครับนะ
ใช่ครับ โอ้ยตัวเลข
นะครับมีขาสองขาเหมือนกันนะครับต่อครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นแบบเซรามิกครับเหล่านี้ใช่ครับ
แบบเซรามิกนะฮะค่าคงตัวเหมือนกันนะครับ
เป็นค่าของตัวมาแล้วครับแต่เป็นชนิดเซรามิก
เซรามิกนะครับเซรามิกนะฮะ
ใช่ครับ
นะ
โอเค
โอเคครับ
ถัดมาครับตัวนี้เป็น แบบคงที่เหมือนกันครับเป็นค่าคงตัวครับชนิดอิเล็กโทรไลต์ครับตัวนี้
ค่าของตัวเหมือนกัน อิเล็กโทรไลต์นะฮะอิเล็กโทรไลต์เป็นส่วนใหญ่เราจะเห็นในชีวิตประจำวันก็จะเห็นแบบนี้เยอะๆนะครับนะฮะโอเคครับมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ถัดมาครับตัวนี้เป็นแบบฟิล์มพลาสติกครับผม
นะ แบบฟิล์มพลาสติกนะครับนะ
ครับ
มีขาช่วยโชว์ขานิดนึงครับขาสองขาเหมือนกันนะครับโอเคนะครับนะครับโอเคนะครับ
ใช่ครับ ขาสองขาเหมือนกันครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น
ตัวนี้คือปรับค่าได้นะจะเป็นลักษณะโลหะนะครับแล้วก็มีช่วยปรับค่านิดนึงหมุนในตัวตัวปุ่มนะครับจะเห็นว่า
แบบปรับค่าได้นะครับ ครับ ครับ
นะมีขานะ
ใช่ครับ
ฮะก็คือ นะสามารถที่จะมันมันเคี่ยวนะฮะงับได้นะครับอันนี้คือปรับค่าได้ก็คือค่า C ปรับค่าได้นะครับเป็นโลหะนะครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
โอเคครับอันนี้คือตัวอย่างของตัวเก็บประจุชนิดต่างๆครับนะฮะ
ครับ
เรามาดูเรื่องราวนะครับเรื่องราวของโครงสร้างนะฮะพื้นฐานของตัวเก็บประจุของ เรานะครับประกอบด้วยอะไรก็คือประกอบด้วยตัวนำสองชิ้นก็คือจะเห็นว่าตัวนำสองชิ้นนี้คือเป็นแผ่นนะแผ่นคู่ขนานกันก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับนะ คั่นด้วยฉนวนฉนวนก็คืออยู่ตรงกลางนี่ครับ นะฮะนะถ้านักเรียนไปอ่านตำราหรืออ่านที่เนี่ยจะเรียกเป็นไดเรกติกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีนะครับนะฮะก็ว่ากันไป
อืมครับ
คั่นด้วยฉนวนเช่นตัวเก็บประจุที่ประกอบด้วยแผ่นตัวนำสองแผ่นวางขนานกันแล้วก็คั่นด้วยฉนวนดังรูปนี้นะครับนะฮะดังรูปนี้นะครับ สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของตัวเก็บประจุก็คือล้อเลียนมาจากตัวโครงสร้างก็คือเป็นแผ่นคู่ขนานนะครับนะก็คืออันนี้นะครับเราจะใส่สีลงไปข้างบนก็กลายเป็นตัวเก็บประจุนะครับมีขาสองขา ก็มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับตัวเก็บประจุก็คือแผ่นคู่ขนานหรือเราเรียก parallel plate capacitor นะครับ ซึ่งเป็นชนิดของตัวเก็บประจุที่ใช้ในการศึกษาในช่วงเริ่มต้นนี้นะ นะครับในช่วงของการเริ่มต้นเราใช้อันนี้อย่างแพร่หลายนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวเก็บประจุในวงจรไฟฟ้าเขียนเป็นขีดยาวนะครับสองขีดขนานกันดังรูปที่สำคัญขีดยาวเท่ากันด้วยนะครับนะ
ครับ
ถ้ายาวอันสั้นอันนี้คือเป็นเซลล์หรือเป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้นักเรียนมาพิจารณาตัวแผ่นคู่ขนานของตัวเก็บประจุอันนี้ครับนะฮะ ต่ออยู่กับขั้วของแบตเตอรี่นะครับก็คือมีบวกกับลบแล้วก็มีสวิตช์เนี่ยคอยเป็นตัวสับเพื่อให้ครบวงจรกับไม่ครบวงจรนะครับ
ครับ
เมื่อพิจารณาตัวเก็บประจุแผ่นคู่ขนานที่ประกอบด้วยแผ่นตัวนำสองแผ่นวางขนานกันแล้วก็มีฉนวนอยู่ตรงกลางนะครับหรือมีช่องว่างอยู่ตรงกลางก็ได้นะครับมีอากาศทำหน้าที่เป็นฉนวนถ้าเป็นช่องว่างคือมีอากาศทำหน้าที่เป็นฉนวนนะครับ
ครับ
เมื่อนำตัวเก็บประจุไปต่อกับแบตเตอรี่มีสวิตช์วงจรสับเพื่อให้เป็นวงจรปิดนะครับมันก็จะมีการทำงานเกิดขึ้นนะครับ วงจรก็คือออกมาเป็นแบบนี้ก็คือตัว C ต่อกับขั้วบวกกับขั้วลบมีความต่างศักย์เท่ากับเดลต้า V นะครับเนี่ย
ครับ
หลักการทำงานก็คือว่า ประจุลบเคลื่อนที่จากขั้วลบนะครับเคลื่อนที่ไปสะสมอยู่ที่แผ่นที่แผ่นทางขวานะครับ แล้วประจุลบเหล่านี้ที่สะสมมันก็จะผลักให้ประจุลบของแผ่นทางซ้ายเนี่ยครับทางซ้ายก็คือตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่ออกไปประจุลบเคลื่อนที่ออกไปนะครับก็มาเก็บสะสมอยู่ที่ตัวแผ่นทางขวา ส่วนประจุทางซ้ายไอ้แผ่นทางซ้ายเนี่ยก็จะมีจะประจุบวกนะครับมีประจุบวกเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อิเล็กตรอนจากอิสระบนตัวนำแผ่นทางซ้ายนะครับผลักแล้วก็ไปสะสมนะเก็บไว้นะครับ กระบวนการนี้กระบวนการของการทำงานของวงจรนี้แบบนี้ครับเราเรียกมันว่าเป็นการประจุเป็นการประจุหรือ charging นะ
ครับ
ก็คือมันจะมีการเก็บประจุในตัว C เนี่ยไปเรื่อยๆโดยแผ่นทางขวาเป็นลบแผ่นทางซ้ายเป็นบวกนะครับจนกระทั่งมันเก็บประจุไว้จำนวนหนึ่งนะครับนะ มีผลทำให้แผ่นทางขวาเนี่ยมีประจุสะสมเป็นลบนะครับ นะแล้วก็แผ่นทางซ้ายมีประจุสะสมเป็นบวกนะครับขนาดเท่ากันนะครับนะฮะขนาดเท่ากันก็คือเป็นลบ Q เป็นบวก Q แล้วก็ทำให้เกิดความต่างศักย์เท่ากับเดลต้า V นะครับอันนี้คือตัว แบตเตอรี่ต่ออยู่แล้วนี่ก็คือสวิตช์นะครับตัวนี้คือสวิตช์นะครับ การที่มีประจุชนิดตรงข้ามสะสมเพิ่มขึ้นบนแผ่นตัวนำทั้งสองทำให้ความต่างศักย์ระหว่างแผ่นทั้งสองเพิ่มขึ้นก็คือเดลต้า V เพิ่มขึ้นนะครับ จนกระทั่งมีความต่างศักย์ระหว่างแผ่นตัวนำทั้งสองเนี่ยนะฮะ เท่ากับความต่างศักย์ของแบตเตอรี่ก็คือตัวนี้นะครับนะ อิเล็กตรอนอิสระจะหยุดการเคลื่อนที่นะครับ ทำให้แผ่นตัวนำทั้งสองมีประจุสะสมจำนวนหนึ่ง กำหนดให้ว่ามีค่าเท่ากับลบ Q กับบวก Q นะครับดังรูปแต่เวลาเรากล่าวว่าไอ้ตัว C หรือตัวเก็บประจุของเราเก็บประจุก็คือเราบอกว่าเก็บประจุได้เท่ากับ Q
อืมครับ
นะครับนะเก็บประจุได้เท่ากับ Q นะครับ ในทางกลับกันนะครับเมื่อนำเอาตัวที่ใช้พลังงานมาต่อก็คือหลอดไฟอย่างอันนี้คือหลอดไฟนะครับเอาหลอดไฟมาต่อ กับตัว C ที่เก็บประจุไว้นะฮะ เมื่อนำตัวเก็บประจุที่สะสมประจุแล้วเนี่ยนะฮะเท่ากับ Q นะครับไปต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นหลอดไฟหลอดไฟก็เปิดนะฮะก็คือพอเปิดสวิตช์ปุ๊บหลอดไฟก็ทำงานทันทีก็คือสว่างนะฮะก็ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่กลับ นะก็คือจากแผ่นลบเนี่ยนะครับแผ่นที่มีประจุลบเคลื่อนที่กลับนะครับแล้วก็เข้ามานะครับ ก็มารวมตัวกับประจุบวกที่สะสมในแผ่นทางซ้ายนะครับค่อยๆลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับนะครับ
อืมครับ
ผ่านหลอดไฟไปในทิศทางตรงข้ามกับขั้นตอนการประจุดังแรกนะครับก็คืออันแรกนะครับเราเรียกกระบวนการอันที่สองนี้ครับว่าการคายประจุ หรือ discharging นะครับก็คือเป็นการคายประจุกลับนะครับ ทำให้พลังงานไฟฟ้าที่สะสมในตัวเก็บประจุทั้งหมดเนี่ยถ่ายโอนไปยังหลอดไฟก็คือหลอดไฟตรงนี้นะครับนะฮะ หลอดไฟจึงสว่างจนกระทั่งประจุ Q เคลื่อนที่ผ่านหลอดไฟหมดนะครับการคายประจุก็จะสิ้นสุดลงหรือหยุดลงนะครับนะหลอดไฟก็จะดับนะครับและนี่ก็คือโครงสร้างของตัวเก็บประจุและหลักการเก็บประจุของตัวเก็บประจุนะฮะและหลักการคายประจุของตัวเก็บประจุครับ